สวัสดีแล้วก็สบายดียามเช้าๆ พี่น้องทุกคนเลยเด้อ หรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามรับชมช่องของแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้แม่ตาน้อยก็สิได้ไปหากินหาอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปมาหาดอกกระเจียวได้อมื้อนี้นะ มากับบนมาผู้เดียวดอก มากับแม่น้องกิฟสองคนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวค่ำกับอันผู้พาตาน้อยน่ะบ่ได้มานำนะมื้อนี้นะ เพื่อเพิ่นเอาบ่าวตาน้อยอยู่เฮือนนะ กะว่าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่ตาน้อยกะสิได้ไปหาเบิ่งดอกกระเจียวก่อน เดี๋ยวมันสิสาย เดี๋ยวแดดสิฮ้อน เวลามื้อแดดสิฮ้อนน่ะนะ ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยนี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปนะ พอได้ย่างมานี่แม่ตาน้อยก็ได้เห็นพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวสองดอกเพียงเดียวงามอันนี้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่แม่ตาน้อยก็สิได้เอามีดอันนี้ เอามีดตัดเอาพี่น้อง แม่น้องกิฟมันก็ได้ย่างไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เห็นดอกกระเจียวอยู่นี่ก็เอาดอกกระเจียวก่อนนะ เดี๋ยวลงไปตามหลังแม่น้องกิฟ แม่ตาน้อยก็ได้เห็นก็ได้ เออ ดอกงามอันนี้นะ งามแท้งามหวาเนาะ ติดกับกำลังพอดีแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย นึ่งจ้ำแจ่วปลาแดกชุมนี่นะ แซ่บขนาด แม่ตาน้อยก็ได้เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวกำลังออกพี่น้องเอ้ย งามแท้งามหวาเนาะ หากำลังเป็นกระจูมนี่นะ ฝนตกแล้วก็ออกดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย ตอนตะเก้าแดดฮ้อนๆ นั่นนะ มันก็บ่ได้ออกแล้วเนาะ พอฝนตกกลับมาก็ แนวอยู่แนวกินก็บ่ได้อึด ซ้ำตอนแดดนี่พี่น้องเอ้ย ก็มีพอมีอยู่ เป็นกระจูมงามแท้งามหวาช่วงอัน นี่พี่น้อง ตัวหากระปลูข้างในอีหลอนี่ เดี๋ยวค่อยจะได้เอามีดเนี่ยนะ ขุดเอานะ นึ่งดอกกระเจียวก็บ่ได้กินแต่หึงแล้วพี่น้อง คืออยากกินนะ ก็เลยชวนแม่น้องกิฟขึ้นมาหา แต่หาก็ออก ยังบ่ทันใหญ่เนี่ย จำนี้แหละ นี่พี่น้อง มีแต่ดอกกำลังพอดีงามทั้งหมดนะ เสียงรถไถกะเจ้าไปไฮ่ไปนาพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ นะ นี่พี่น้อง ตอนเอาแม่ตาน้อยก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอก ดอกกระเจียวกำลังออกนะ ว่าแล้วกะหากะปลูพี่น้องเอ้ย หายากแน่จักหน่อยนะ พี่น้อง แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีกแล้ว หายากนะพี่น้อง เพราะว่ามันหากะปลู มันเร็วที่จะเห็นเนาะ มันทันออกชูงนะ ดอกกระเจียวก็ได้ แต่กำลังงามเลย นี่พี่น้อง คันบ่ตีตาหาคักๆ ก็บ่ได้เห็นนี่พี่น้อง ลึกเนาะ ประมาณอีกสองสามมื้อน่าจะพ้นหลาย พ้นหลายพี่น้อง น่าจะพ้นขึ้นสูงแล้วนะ นี่พี่น้อง ด้ามดีบ่ได้เห็นมาในดอกกระเจียวนี่ค่ะ นั่นอันนี้หากระปลูเนาะ ก็มันบังหญ้านี่นะ มันเลยหายาก ได้อยู่บ่นี่ ยกซ้ายยกขวาคือแม่น้องกิ๊บเอานะบ่ <laughs> ได้แต่ยอด ถือเสมมันนะพอดี ดอกกระเจียวนะ ชักจุบชักจุบเลย เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอีกก่อน เออ พี่น้องเห็นอีกแล้ว มันบังอันหญ้าบังอยู่เลยเนาะ ก็มันหาก็ออก ด้ามดีเห็นมัน นี่พี่น้อง แม่ตาน้อยก็เห็นอีกละ ตัวนี้ชูขึ้นชูงตบแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงเอา หากระปลูซักนี่อีดอกนี่พี่น้อง มันออกไม่ได้บ่ พี่อยู่ดีพี่ แต่น้อยเดียวนึงอันนี้เนาะ เอาได้อยู่บ่นี่ ไง เอาจนมีดจะหักก็ไม่ออกเลย นี่ มันก็งามอยู่เลย มันก็งามอยู่ แม่ตาน้อยก็ได้ย่างหานำหมู่กลางโคกแล้วพี่น้องเอ้ยนะ แดดก็เริ่มฮ้อนละ แต่ว่าย่างหานำหมู่อันกกไม้กกเตาะน้อยนี่ละ แม่น้องกิ๊บเพิ่นก็มีดเฮแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปหามีดช่อยแม่น้องกิ๊บก่อน ไปเป็นหลงป่าอยู่เชียวดอก ย่างมันนี่ก็ได้เห็นอีกพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียว ดึงเอาเลยตัวนี้ ดึงได้อยู่ปะ อึ๊ก โอ้ ขาดครึ่งพี่น้อง มีดแม่น้องกิ๊บเพิ่งเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ มีดเฮ หาดอกกระเจียวจนมีดเฮนะ เอาจะไปหาช่อยทางท่านไปพี่น้องเอ้ย เอาดอกกระเจียวอยู่ เห็นแล้วเพิ่นว่า เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ มันบังดอกอีอยู่นี่ ตัวนี้มันคือเป็นแบบนี้พี่น้อง มันชี้เข้าไปเลย แหมมันพี่น้อง ตัวนี้จะดินอ่อนแหละ ดอกกระเจียวก็เห็นนี่แล้วพี่น้องเอ้ย มันมีดอกใหญ่ ดอกกระเจียวก็ได้ ดอกน้อยๆ ถึงเลยพี่น้อง กำนี้แหละกำลังพอดีแซ่บเนาะ นี่พี่น้อง ดอกน้อยน้อย ดอกกระเจียวก็มีแต่ดอกพอดีกิน พอดีแซ่บเท่านั้นพี่น้องเอ้ย มันมีดอกใหญ่ นี่พี่น้อง ดอกกระเจียวค่อยนะ ตอนเอาค่อยก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก กำลังงามพี่น้องเอ้ย กำลังปะลู นี่พี่น้อง แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีหลังงามอีหลีนะ ตัวหาดอกกระเจียวมื้อนี้ก็บ่แม่นทอคอยกับแม่น้องกิ๊บนี่พี่น้องเอ้ย หลายคนก็มานำหลังพี่น้องเอ้ย งามอีเนาะ ดามดีบ่ได้เห็นพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวกันนี่นะ แม่ตาน้อยฮู้จักอันนี้จะชื่อเชมมาดอกพี่น้อง ฮู้จักมันหากับปลูนี่เชอะ ที่ว่ามันออกหญ้าอะไร เอาอีกก่อนพี่น้องเห็นนะ สองดอก แม่ตาน้อยก็ได้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หาก็เป็นตะกระจูมนะ เอาเสมมานี่ จะได้เอาง่ายที่สุดพี่น้อง เอาเสมมาสิ นี่ดอกนี้งามเลย เอ็ดเพเวอยู่นี่ เอ็ดเพเวอยู่นี่ดอก นี่พี่น้อง แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีกละ แม่น้องกิ๊บเห็นจักไปใช่ละพี่น้องเอ้ย บ่เห็น ย่างเหนือพุ้นละมิดจิลี แม่น้องกิ๊บก็ได้ นี่พี่น้องเห็นอีกละ ดอกมันเยอะนะ ดอกน้อยๆ เจียวมาไหม แม่ตาน้อยก็ได้ย่างหาเลาะหาดอกกระเจียวนำหมู่กลางโคกนะพี่น้อง แดดก็เริ่มฮ้อนเฮาฮ้อนเฮาละ แม่น้องกิ๊บเป็นก็จักไปใช่บ่เห็นพี่น้อง ย่างฮอดนี่ก็เห็นแล้วพี่น้อง ดอกกระเจียวนี่นะ นี่ แดงแก้วแววอยู่นี่นะ นี่ กำลังงาม พี่น้อง ดอกนี่งามแท้งามหวาน ดึงเอาก่อน นี่ นี่แหละพี่น้อง นี่นะ ดึงเอาต้นก่อน ตัวนี้ก็ยังแม่ตาน้อยปลาไอ้พี่น้อง นี่พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เลย นี่พี่น้อง ดอกกระเจียวค่อยนะ ได้บักหลายหนึ่ง นี่พี่น้อง นี่ ดอกงาม ดึงเอาพี่น้อง ให้พี่น้องดึงเอาก็ ตกน้ำเหมาะก็หลายเลยเนาะ เห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วนี่ แม่ตาน้อยย่างไปย่างมาก็เห็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหากำลังอันนั้นนะเนาะ มันหากำลังออกนะ มันก็เลยบีดำดีไปเห็นมันนะ ต้องหาคักๆ พี่น้องเอ้ย จังเห็นมัน กำลังเป็นกระจูงามขนาดนี้ ต้องเอามีดขุดอะไรเนี่ย นี่พี่น้อง แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีนะ โอ้ แม่ตาน้อย เอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอามีดก่อน นะ โอ้ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง อยู่นี่ก็มีพี่น้องแต่ว่ากำลังเป็นแต่จูมอันนี้ ต้องเอามีดควักออกนะ นี่พี่น้อง ย่างออกไปเลาะมาก็เห็นอยู่แล้วพี่น้อง นกกระเจียวนี่ก็ ดอนปิ้วขึ้นรถนี่ นี่พี่น้องแม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีกนะ น้ำดีบ่ได้เห็นพี่น้องเอ้ยดอกกระเจียวกันนี่ไงบ่ตองปกมานะ สองดอกยิ่งดี กำลังงามเลย งามแท้งามว้าเนาะ เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยดอกกระเจียวก็อ้ออยู่ห้างมาชมรถนี่นะห้างมาชมนะ ตัวหน้าห้างนี่กะ ดอกกระเจียวก็อ้อนี่ก็เบิ่งเดี๋ยวค่อยจะได้ดึงว่ามัน อ้อห้างมาชมนี่รถอ้อดอกอื่นก็บ่อ้ออีก โคตรว่าใหญ่พี่น้องเอ้ยดอกนี่ป้าทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วนะ พี่ลึก <laughs> เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นงามอะไรนะ มาจะเอฟเพเวอยู่นี่ ตัวทั้งใหญ่ทั้งงามมานี่ นี่พี่น้องปลาตัว อันนี้ยังว่างามพี่น้อง งามอีหลีอีลอนี่นะ ตัวสุดยอดด้วยความงามนี่ ไม่เชื่อก็ยังก็ ตัวพี่น้องเอ้ยงามขนาดดอกนี่ ออกห้องเงาไหมพี่น้อง ก็ยังกับแม่ตัวน้อยกับป้าแล้วพี่น้องบ่ได้ถือมานำ นี่ ดึงออกก่อน โอ้เอางามไหมด้วยเนาะ ตัวนี้งามพี่น้องปักงามหนึงเชื่อก็ยังก็ นี่พี่น้อง แม่ตาน้อยกับแม่น้องกิ๊บก็ได้พาดิญาตินะคะดอกกระเจียวนะมาเก็บผักนอกพี่น้องเอาวันนี้ ผักนอกก็ยังบ่ทันงามนะก็แยะขะแยะอยู่เนาะเพราะว่าผลเขาก็ตกแค่มันนะเก็บเอาก่อนพี่น้องเอาเห็นนี่นะโอ้ยนี่นี่กันนะ แต่แดดก็ฮ้อนอีกพี่น้องเอาดิ แดดฮ้อนขนาดนั้น โอ้ควายกินพี่น้องข้างนอก โอ้ควายไปกินก็มีอยู่ดอก โอ้ควายไปกินก็โอ้ควาย มันแซ่บนะโอ้ควายไปเยอะ นี่พี่น้องแม่ตาน้อยก็ได้อีละอันพังนอกนะ ตัวเลิกเก็บก่อนนะเหี่ยวมาละแดดฮ้อนขนาดเลยตอนนี้ นี่พี่น้อง ตัว แดดหูจะแตะจะหมางแล้วนี่แดด ไปลึกเนาะ มาเช้านี่ก็ ว่าไม่แดดไปเลยละ ช่วยห้าวช่วยห้าวแล้วก็ว่าตัว
มันสิบ่เอาปุ๊บละเนาะ
เราจะมีเอาละปุ๊บนั่น เนี่ยมีเอาใช่ปะ คักไอลี
ทางหน้าเลียนเลียนมา โอ้มันบ่เอาปุ๊บเยอะ
เออแม่กูเพียวให้อยู่จักมันจนทำนี้เลย นี่พี่น้องข้างนอกของแม่ตาน้อยนะตอนเอาบริไทยพี่น้องเบิ่งดอก หาอันยางเขาผมก่อนพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยกับบ่ไหวละฮ้อนแห้งดีนะพี่น้องแม่ตาน้อยยางเขาผมเมื่อกี้นี่เห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย ตะปูเอาหอดในปู ลายดีเนาะ เขามีเห็นมัน เออเบิ่งบ่ายเบิ่งก่อนอ่อนอยู่บ่อ่อนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเดี๋ยวค่อยจะได้ปิดเอาก็ ปิดมือนึงเชื่อเดียว น้ำดอกกระเจียวก็ ปิดมือนึงห้าวดอกกระเจียวฮะ มันห้าวพี่น้องเอ้ยแดดถึกมันนี่นะ เฮ็ดนี่แก พี่น้องเฮ็ดนะตอนปิดนี่เขามาถ่ายให้เบิ่งนะ บอกนี่พี่น้องข้างนอกนะค่อยเอาไปเก็บเมื่อกี้นี่เอาไปเก็บแล้วก็เล่นทำ <coughs> มาหมพี่น้องเอ้ย บ่ไหวมันหอนนะนะ หอนอีร้อนนี่ว้าตเป็นให้ยิบยิบเด็ดก็ได้นี่พี่น้องแม่ตาน้อยเห็นผักแหวน เอาผักแหวนกับพี่น้องเอ้ย เห็นเพื่อควางหน้าไม่นำไปหมดนะ เอาเมื่อกิน เอาไว้กินกับแกงหน่อไม้นะ เดี๋ยวไปหาหน่อไม้เดี๋ยวผักแหวนไปหาหน่อไม้นี่ หนวดขาวๆพี่น้อง พี่น้องเอ้ยนี่นะผักแหวนของแม่ตาน้อยนะ งามอันนี้พี่น้อง งามอันนี้พี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยกะ ว้าวกับเบียออกไปเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแดดมันร้อนนะนะ มันมีธงเชื่อใช่ ไม่เอาอันเหี่ยวไว้พร้อมชอบคอยเอาเธอนี่นะเชื่อกระยังก็ งามอันนี้ยอดขาวชอยอยู่ แม่ตาน้อยก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยหาดอกกระเจียวหรือว่าเก็บผักนอกเอาผักแหวนนะนะ นี่แม่ตาน้อยก็ที่ได้ย่างไปอัน ไปหาแม่น้องกีบนะเพราะว่าแม่น้องกีบเป็นท่าตะลดผู้ นี่แม่ตาน้อยก็ที่ได้มือก่อนนะบัดนี้นะ พูดรถแม่น้องกีบไปจอดไว้แต่หมมันพระทางพระนั่นพี่น้องเอ้ย กะเมื่อพบเด็กก็แม่ตาน้อยอยู่เฮินพระพี่น้องเอ้ย แต่ยังก็บ่ได้เยี่ยมนะพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมแต่เฮินพระ บ่ไหวแดดละแดดฮ้อนอบเอาขนาดรถตอนนี้ แม่ตาน้อยกะที่ได้ย่างมือก่อนแม่ตาน้อยกะได้มาเอาเฮินแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะดอกกระเจียวเขาก็ได้ปักหลายนึงนะพี่น้องเอ้ย ถึงก็อย่าง ผักเวนที่ค่อยเอานะพี่น้องเอ้ยครึ่งถุงนึงว้าตกเดี๋ยวมื้ออื่นก่อนค่อยสิไปหาหน่อไม้มาแกงก่อนนะ อันผักเวนงามเลยนะ เดี๋ยวแม่ตาน้อยแกสิได้ทอดดอกกระเจียวอ่อนตะกะยังก่อนพี่น้องเอ้ย เอาลงไป โปะตารางนะโทาะเอาเลยกันกะ ตะ ดอกกระเจียวพูดกะ มีทั้งผักชมติวมีทั้งผักนอกพี่น้องเอ้ย ผักชมติวนะมาหนึ่งปกปะอัน เว้าไปละแม่ตาน้อยกะมาปกปะหนึ่งดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยมันจังบ่ขี้อยู่นะดอกกระเจียวนี่ เอาพริกเอาพาดเนาะเว้าก็ได้ ไอ้กับผักนอกพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะได้ไปแช่น้ำไว้ก็เหี่ยวมาละ แดดจะไปแดดจนผักนอกเหี่ยวหมดนี่นะ ตึก ดอกกระเจียวนี่เอาลงใบตารางพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ้ยเขาแม่ค่อยกับในเงินเป็นใบช่วยนะ ว่ายังข้าวแห้งอะนะใบผู้เดียวมันนั่นแล้วนะเอาลงเงินกับใบช่วยตารางลงมาใบตารางพี่น้องเอ้ยให้ในเงินกับแม่ค่อยใบช่วย
ว้าว โยหอนบัดนี้
ฮ้อนเฮินก็ได้ แดดฮ้อนโหจะเตะหาดอกกระเจียวก็ฮ้อนอะไรโลว้าตกฝนตกฮ้อนนี่เนาะ บ่าวตาน้อยเป็นกันนอนรับแล้วพี่น้องเพราะว่าพายุนอนรับแล้ว หาดอกกระเจียวนี่ก็ คนบักหลายนึง
เอาตังให้มันกินต้นใบมาเอา
ว่า
ร่างแดงนี่แล้วช่อย
เดี๋ยวแดดเนาะ
ที่ว่าเอามาช่อยนี่ ไม่ช่อยดี ปันเขาถึงยาเออนี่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 นะกระโดดเจ็บอะไร
ค่อยแกะอันเจ้านะบอก
โยว่าเจ็บดีดอก
เห็นมาอยู่พี่บ่
มานอน หลานเป็นส่วนไปเมื่อไปเมื่อเมื่อ แต่เพิ่งไข่พอแล้ว เจ็บนี่ถึงโตนี่แหละ
บ่แนว
นี่พี่น้องดอกกระเจียวของแม่ตาน้อยกะได้ใบแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะจะได้ล้างน้ำนึ่งก่อนวันนี้นะล้างดอกกระเจียวนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยนะ ต้องล้างหลายๆน้ำนะพี่น้องเพราะว่ามันอย่ามันหันอ่ะนะ ต้องล้างหลายๆน้ำนะจังหน่อย อ่ะนี่นะ เอ็ดสลาวสลาวมันนะ ไม่ได้นั้นเลย เฮ็ดข้าวก็มีพี่น้องเอ้ยค่อยช่วยช่วยน้ำเดียวนี่ ล้างออกพี่น้อง ก็ คุณทหารอะไรนะ เราก็จีบ ดอกกระเจียวค่อยกันได้ล้างแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยจะได้เอาเสื้อโหดนึ่งนะมันนี่นะ ตัวได้บักกะหลายพี่น้องเอ้ยหาดอกกระเจียวมื้อนี้เต็มไปสามน้อยนึงเลย ตัว เฮ็ดกระช่อยเชือกกระช่อยน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยไม่ได้ช่อยหลายนะว้ายเฮ็ดอ่ะ เชื่อโหดอีกกันพี่น้องเอ้ย
แม่แม่แม่เอาลูกสีส้มมาใส่มือจอยไป
มา ดอกกระเจียวค่อยกาเชื่อโหดแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกาจะได้เอาผักชมตีที่ค่อยเอามาให้นะปกปากมันนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคือมันยากขิวนะ เอาผักชมตีปกแล้วค่อยกาจะได้เอาใบตองปกนะให้มันชุกไว้ใบตองปกไว้พี่น้อง ไผ่กับลูกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ แม่ตาน้อยก็จะได้ค้างหม้อค้างโหดแล้วมันนี่นะค้างโหดก็ โอ้ยไผ่ลุกแล้ว โหดก่อน บ่าวผู้ผาเพิ่นพี่น้องเอ็ดผู้ผานะ จีโกยเพิ่นว่าอ๋อตัวหอนอบเอานางเผากินตัวไผ่บาดนี่คักอะไรเนาะ เดี๋ยว แม่ตาน้อยก็จะได้ห้อยมาคิดจี้ก็พี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยก็ห้อยมาคิดจี้ก็พี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งดอกกระเจียวกำลังเริ่มจะชุกนะเดี๋ยวค่อยก็จะได้ ห้อยมาคิดจี้ท่านะ ข้าวก็เยอะแห้งนะพี่น้องเอ้ย ตัว มาคิดก็มาคิดชุก เป็นแต่แซ่บอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมัน แจ่วมาคิดชุกนะนี่พี่น้องแจ่วของแม่อัน <laughs> ว่าไปละมาคิดของ แม่ตาน้อยกันได้ห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะที่ได้จี้ก็มานี่นะนี่พี่น้องมาคิดค่อยกะได้เชือกโคกไปแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวค่อยกะที่ได้ตำก่อนเพราะว่าตอนเอาเชือกโคกก็ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะนี่ ตัว บุพักกะเชือกพี่น้องเอ้ยมานี่นะ นี่พี่น้องแจ่วของ แม่ตาน้อยกะได้ตำแล้วได้ไหมนะเดี๋ยวค่อยกะที่ได้ตักเชือกถ้วยก่อนนะตักเชือกถ้วยแล้วก็เชือกไปได้ชุ่มน้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากินกับดอกกระเจียวมันก็ต้องเชือกกันไปได้ชุ่มนะ มันจะแซ่บนะ ตัว มาคิดชุกพี่น้องเอ้ย ซื้อมาคิดข่าวมือหวานมือชื่นนี่แหละพี่น้อง ที่มาคิดชุกค่ะซื้อไปแดะชมก็ ไปแดะชมก็เริ่มอย่ามืดนะพี่น้อง เลยแต่ปลาเข่งนะ ปลาน้อยต้นปลาน้อยบ่มีแล้วเนาะ กุ้งต้นกุ้งก็มืดแล้วเหลือต้นปลาเข่งเสือคางมันพี่น้องเพื่อเยอะกระจำก็เลยไปเยอะกระจำเจละลาย เพื่อเยอะปลาแดะกระจำปลาแดะนี่ เชื่อชีลายๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ยมันจังแซ่บนะ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง แม่ตาน้อยก็ได้ยางมาเบิ่งโหดหนึ่งดอกกระเจียวค่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งก็ชุกแล้วยัง ว้าตะชุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกาจะได้ป่งหากินข้าวก่อนบัดนี้นะโหดหนึ่งดอกกระเจียวก็พี่น้องเอ้ย ตะข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตะเตะพละโหลด ตะ ฮ้อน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 นี่พี่น้องแนวอยู่แนวกินของ แม่ตาน้อยแม่นหนึ่งดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยกินกับเจียวปลาแดะชมนะอันนี้คือผักเนาะที่ค่อยเก็บนะพี่น้องเอ้ยเอาลงไปกินกับเจียวน้ำเดียวละ มาพี่น้องมากินข้าวง่ายนะ แม่ตาน้อยมากินข้าวตารางมานี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวตาน้อยเพิ่นนอนรับนะนอนรับอยู่ตารางพี่ นอนอู้ มาพี่น้องมากินดอกกระเจียว นึ่งดอกกระเจียวกับเจียวปลาเดะชม เขาอิ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเถอะมากนะ เฮ็ดก็มีพี่น้องนึ่งเขาเดียวนี่ เป็นชีวิตเขาเดียวอะนึ่งดอกกระเจียวชีวิตน้ำดอกกระเจียว หน้าข้างนอกกัน นั่นอันนั้นมาแล้วนี่จะตายคว้างเลย
เรื่องไทยค่ะ
ไปแล้ว
เบแล้ว
ไปแล้ว
เฮาบ่เฮ้ย ไม่ได้เรื่องไทยหาไปอยู่ไม่รู้ไม่ได้
เบ้ควายดีเขา
งอกจะมากินมา
แม่ตาน้อยกะได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละคลิปหน้าโอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่